สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพรือใบหนาดได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มอย่าหาทำ VVIP โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า จะกลัวอะไร และจะอายอะไร ถ้ามีใคร เรียก พวกเองว่า จำเลย ถ้าบริสุทธิ์จริง อย่าดิ้นสิ เขาก็เรียก พวกมึงสองตัวถูกแล้วเนี่ย จำเลยที่หนึ่ง และจำเลยที่สอง ตำแหน่งนี้ ไม่ได้มาง่ายๆนะ ตำรวจต้องมีหลักฐานชัดเจน และแน่นอน ถึงยื่นต่อศาล และอนุมัติหมายจับ ตั้งข้อหาเจตนาเลยนะ ก็รู้ว่าเจตนาอะไร ข้อหาที่พวกมึงสองตัวได้กระทำ และเสือกโบ๊ะ ทำหลักฐานหลายอย่าง ตกหล่น ทั้งคำพูด ที่วกวนไปมา ของตัวของพวกมึงด้วย พวกกูเรียก มึงสองตัว ขอทาน ว่าจำเลยก็ถูกแล้วจะให้พวกกูเรียกมึงว่าฮีโร่พระเอกนางเอก มันไม่ใช่ พวกมึงคือจำเลย ว่าที่นช.และนย.กูจะเรียกว่า ไอ กับอีฆาตกร ใจมาก็ได้ เพราะพวกกูเรียกตามหมายที่กล่าวไว้ อายเหรอ โกรธเหรอ เวลาโดนคนเรียกว่าจำเลย แหม ขนาดมึงขอทานแบบหน้าด้านๆยังไม่อาย แค่โดนเรียกจำเลยอาย โถ ไอ้จำเลย อีจำเลย หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ไม่อายครับ ผมคนดัง อย่ามาดึงผม ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้นี่มันกลัวและอายอยู่อย่างเดียวคือ ความจริง นอกนั้นแม่งด้านหมด ใช่เลย พวกหน้ามึนมึนมาก มึนแบบไม่มีใครเทียบ ก็หมื่นแล้วได้ตังไง ฮ่าฮ่าฮ่า คุณปรือใบนาดยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า จำปาดง ลานงูที่เต็มไปด้วย ขอทานมิจฉาชีพออนไลน์ นอกจากจะเป็นยูทูบเบอร์ ขอทานโซเชียล ก็สามารถ เป็น ได้ ในเวลาเดียวกัน ที่จำเลยแตนและจำเลยพลกล่าวว่า ได้มีทีมวิศวกร เข้ามาดูแลการก่อสร้าง ทุกอย่างที่ลานงูนั้น เป็นเรื่องโป๊ะ และโกหกทั้งเพ ทุกอย่างทำกันเองโดยไม่มีแบบแผน คิดจะทำอะไรก็ทำ นึกอะไรได้ก็ทำ ทำตามใจ ตามใจนึกของจำเลยพล เรื่องสำคัญคือ จำเลยพลบอกไม่มีเงินนะ แต่สร้างโน่นสร้างนี่ไม่หยุด ย้อนแย้งจริงๆรีบโอนนะ FC ยังอีกหลายโครงการที่จำเลยอยากจะทำ แฮชแท็ก ขอทานแล้วรวยช่วยไม่ได้ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า แค่ที่เห็นเห็น มันยังโกหก ที่ไม่เห็นจะขนาดไหน สร้างเพื่อให้ FC ดู จะได้ขอเงินสนับสนุน พอได้เงินแล้ว มันก็ปล่อยค้างคาไว้ อย่างนั้น แล้วไปสร้างอย่างอื่นเพื่อขอต่อ คนจับจดอย่างมัน ทำเอีย อะไรไม่เคยเสร็จ ยกเว้นตอน จุดๆๆอันนั้นต้องเสร็จ สร้างเสร็จ ก็จะได้รื้อและทุบ เพราะโดนร้องเรียนไม่ได้มาตรฐานการก่อสร้าง เดี๋ยวหมดมุก ที่นี่มันก็ย้ายที่ เริ่มก่อสร้างที่ใหม่ วนไปวนไป FC โอนไป โอนไปโอนไปเลยจ้า เป็นทุกอย่าง ให้จำเลยใช้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ไปขอทานเขากินจนน่ารำคาญ FC บอกว่า รอทำบุญโครงการผ้าป่ากฐิน ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าว FC ขยันขัดส้วมให้มากขึ้น ขอเงินฝรั่งมาสร้างงู เดี๋ยวจะได้บาทาแทน จำเลยสร้างอะไร ไม่เคยเสร็จ ไม่เคยสิ้น ฮ่าฮ่าฮ่า หาคอนเทนต์ไปเรื่อย เพื่อ จะได้คลิป หาแดกต่อไป โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า #FC ต่างพูด ชม ไอ้พลเป็นเสียงเดียวกันว่า FC ลุงเป็นคนขยัน ชอบทำงาน ไม่อยู่นิ่ง ทำงานตลอด ลุงไม่ชอบอยู่เฉย ลุงน่ารัก ลุงคนขยัน ไอ้พล ลุงชอบทำงาน ลุงชอบพัฒนาบ้านเมือง ลุงชอบช่วยสังคม ลุงรักธรรมชาติ ชอบความสวยงาม รักคุณธรรม ชอบทำความดี ซื่อสัตย์สุจริต ถามหน่อยจ้า ไอ้ลุง หัวฝ่าย คนสร้างภาพ ถ้าน้องชมพู่ไม่เสียชีวิต บ้านในรูปคืออดีตของมึง ถ้าหากน้องชมพู่ยังอยู่ พวกมึงคงจะอาศัยบ้านเน่าๆ ห้องน้ำกระจอกกระจอก สับปรังเคนั้นอยู่แบบนี้ เขาจะเรียกลุงหัวฝ่าย คนขยันไหม หรือเรียก ไอ้ผวย คนไม่มีน้ำยา สร้างแม้แต่ที่ขี้ น้อย ไอ้ฝ่าย เหิมเกริมนัก แฮชแท็ก เพราะฉะนั้นอย่าลืมกำพืช ไอ้ยาจก ไอ้คนไม่มีปัญญา ถุย หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ถ้ามันขยันจริง มันมีฝาบ้านไปนานแล้ว แม้แต่ไวนิลดีๆ ยังไม่มีน้ำยา เรียกคนขยันดีไหม ถ้าบอกมันขยันเขย่าไฮโล ก็จะเชื่อค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่ามีเงินแทนที่จะสร้างบ้าน ให้ลูกให้เมียซุกหัวนอน แต่มันนึกถึงแต่ตัวเองไง ถึงซื้อรถก่อน คนแบบนี้ไม่ใช่ผู้นำครอบครัวที่ดีครับ นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ